ท่านประธานคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เออฉันว่าท่านประธานไปดูเองดีกว่านะคะ
ฉันบอกให้แกไปซื้อผ้าอนามัยให้ฉัน แกไม่เข้าใจคำสั่งที่ฉันสั่งหรือไงฮะ
เออคือพอดีว่าตอนนี้ดิฉันไม่สะดวกไปซื้อให้จริงๆอะค่ะพอดีต้องเตรียมเอกสารให้ท่านประธาน
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันไง
ฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ
นี่แกคงไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร อยากโดนไล่ออกนักใช่ไหม
เออคือดิฉันทราบนะคะว่าคุณคือน้องสะใภ้ของท่านประธาน อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
เอะอะโวยวายอะไรกัน
พี่เขยมาก็ดีแล้วค่ะ ก็ไอพนักงานคนนี้มันไม่ยอมไปซื้อผ้าอนามัยให้ฉัน กล้าขัดคำสั่งแบบเนี้ยออยว่าไล่มันออกจากบริษัทเราดีกว่านะคะ เราจ้างมัน มันก็ต้องทำตามคำสั่งเราสิ
นี่ออย แกเข้าใจอะไรผิดปะ ที่นี่มันบริษัทฉัน ไม่ใช่บริษัทแก และพนักงานที่เนี่ยก็คนของฉัน และเขาทำงานให้ฉันอยู่
นี่พี่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะบริษัทเนี้ยก็เป็นของพี่สาวออยครึ่งหนึ่งงั้นออยโทรหาพี่สาวออยดีกว่า
ก็โทรเลยสิ ถ้าพี่สาวแกยืนอยู่ตรงเนี้ย เขาก็คงคิดเหมือนกันกับฉัน อ๋อ แต่ถ้าเป็นที่บ้านอ่ะ ฉันอาจจะยอมแกได้นะ แต่ที่นี่ที่ทำงานของฉัน
นี่พี่เข้าข้างพวกมันเหรอ พี่เห็นพวกมันดีกว่าฉันงั้นเหรอ
ใช่ พนักงานที่นี่ก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของฉัน แล้วเขาก็ทำงานให้ฉันอยู่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ก็เพื่อบริษัทฉัน ฉะนั้นแกต้องรีบขอโทษคนของฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มีวันขอโทษพวกมันหรอกนะ
ได้ ถ้าแกไม่ขอโทษ ฉันจะโทรให้พี่สาวแกตัดเงินเดือนของแกออก
ไม่ได้อ่ะ ฉันขอโทษ ขอโทษแล้วกัน
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะท่านประธาน ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณท่านประธานค่ะ คือฉันดีใจแทนพนักงานทุกๆคนในบริษัทนี้นะคะ ที่ท่านประธานมองพวกเราเป็นครอบครัว ฉันดีใจแทนพนักงานทุกๆคนในบริษัทนี้นะคะ ที่มีท่านประธานมองเห็นพวกเราเป็น
ง่วงหมดแล้ว
ใช่
เอาไหมฉะนั้น แกรีบขอโทษคนบริษัทของฉัน ฉะนั้น
ครับฉะนั้น แกต้องรีบขอโทษคนของฉันเดี๋ยวนี้
ฉะนั้น แกต้องรีบขอโทษ ขอขอโทษ รีบขอโทษคนของฉัน ขอโทษครับ มาเร็วมาเร็ว
ห้าสี่สามสอง
ก็ไอพนักงานคนเนี้ยมันกล้าไอ้เชี่ยจะกล้าขัดคำสั่งเนี่ยเห็นไหมพอจับออยปุ๊บไม่ได้อ่ะ
นี่
มาดูพ่อเมื่อกี้ก่อน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ